สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับชินโจวันนี้ทำอะไรครับ
สวัสดีครับ มาล้างรถครับ
ล้างรถเก็บหรือล้างรถไปซ้อมต่อ
เก็บครับ
เก็บไม่ซ้อมต่อ
อืมไม่ซ้อมครับรถพัง รถพัง
นอนล้างเลยลูก นอนไปทางนู้น นอนไปทางนู้นเนี่ย นอนไปทางนี้เหรอ ได้ แจ๋วไป ค่อยๆดิลูกค่อยๆวางระวังระวังเอ็นจะหัก ก้านเอ็นเดี๋ยว แจ๋วครับ
โอ้โห
<coughs> ล้างล่างลูก อันนี้เราล้างเสร็จแล้วยังไม่ได้ขับเลย เอาน้ำเบาสุดลูก
เบาสุดแล้ว
เอาออกทุกนั่นเลย เดี๋ยวเปิดน้ำมันที่เก็บด้วยนะทิ้งด้วยนะ คันนี้เปิดน้ำมันเก็บเลยเอาไปใส่คันนู้น น้ำมันไหลปิดน้ำมันไว้ยัง ปิดน้ำมันไว้ก่อนเอียงนี้มันจะไหล นั่นน่ะน้ำมันไหลมา ครับชินโจล้างรถกีเดียนเก็บ รถคันนี้ ชินโจจะไว้แข่งอย่างเดียวครับไม่ซ้อมกลัวรถช้ำ จะซ้อมฮุสวาน่าครับ ล้อโต ครับ น้ำแรงมากครับ เพื่อนหน้า ร้านเอเรีย17ของชินโจจะเปิดแล้วนะครับ FC ที่โทรมาทั้งหลาย เราจะทำการเปิด พฤหัสหน้าครับ ล้างดินไปก่อนนี่ลูกล้างดินกับพื้นไปก่อน ล้างเนี่ยล้างดินกับพื้นไปก่อน
ฮะ
ล้างดินกับพื้นให้มันไปก่อน เนี่ยมันจะได้ไม่สกปรกครับ
อะไรนะ
ล้างดินกับพื้นนะไปก่อนเนี่ย เวลาล้างมันจะไม่กระเด็นโดนรถครับแถวครับ เมื่อวานตอนขับล้อเล็กเจ็บไหมครับ เจ็บ
เจ็บ
แต่ก็ปลอดภัยไม่หักนะ แถวครับ สำหรับ FC นะครับที่เป็นFC ของ Area 17 พฤหัสหน้าเราจะเปิดแล้วครับ อันนี้ล้างรถเก็บครับคัน KTM นี่เราจะไว้แข่งอย่างเดียว เรากันรถช้ำครับ นี่ครับเดี๋ยวชินโจล้างเองรับผิดชอบเองโตแล้ว คุณพ่อจะไม่ยุ่งครับแค่เอาชุดมาให้ ฝึกความรับผิดชอบครับ นี่ครับ เมื่อวานล้มนะครับคุณหมอบอกว่าแค่อักเสบครับ กระดูกไม่ได้หักเข้าอุโมงค์เรียบร้อย ค่าเอ็กซเรย์อุโมงค์อย่างเดียว 7,000 กว่าบาทครับ แต่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ อักเสบ ไปไหนนะลูกอ๋อเก่งมาก นี่ครับ เราต้องฝึกทำเองครับ ก็สำหรับ FC ครับที่ถามมาว่า Area 17 จะเปิดเมื่อไหร่ ล้างอาชีพเปิดทั้ง 24 ชั่วโมงครับ ส่วน Area ตัวนี้เช็คไฟแล้วครับ เช็คไฟเพิ่ม ปิ้งย่างครับปิ้งย่างครับ ทดสอบระบบไฟแล้วครับ นี่ครับ เพิ่มปิ้งย่าง Area 17 ยังเปิดเหมือนเดิม แต่เพิ่มปิ้งย่างด้านนอกครับ ที่ปิดไปหลายเดือนช่วงโควิดเนี่ยก็ ลูกค้าถามมาตลอดครับ Area ยังไม่เปิดนะครับ ให้นิ่งก่อน ตอนนี้มาล้างรถก่อนครับนี่เห็นไหมครับ น้องคู่นี้น่ารักมากเลย พากันมาล้างรถในรถ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ